ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่านี่ก็มีการพบผู้เสียชีวิตลอยน้ำมานะครับ
อืม
กลางอ่าวไทยนะครับก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็คาดว่าจะเป็นลูกเรือประมงนะครับ
ค่ะ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อแรกมันเกิดขึ้นแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนี่ย้อนหลังไปนิดนะนะ
ค่ะ
เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งเนี่ยตำรวจเกก็ชัยยารับแจ้งจากชาวประมงว่าพบ พบร่างแกไม่มีที่ซ่านลอยอยู่บริเวณอาดแหลมซุยภูมิเรียงเจ้าหน้าที่ได้ก็ออกไปห้าไปเล่น้องโยมแต่นั่นนะเห็นยอดคลื่นไหมเม็ดตึงช่วงเม็ดนั่นนะครับก็ทำให้ห้าไม่เจอตอนแรกนี่เห็นแล้วนะห้าไม่เจอนี่คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพอจนเรแต่ว่าครับเรแต่ว่านี่เวลาประมาณหัวเช้าชาวประมงแจ้งแล้วว่าพบแล้วแต่ว่ารบเนี่ยไม่ไม่ไม่ไกลจากเกาะเซตนะครับนะก็เลยไปตรวจสอบกันก็พบว่าเป็นร่างของผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่บริเวณเกาะเซตตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาชุดกู้ภัยของกุศลสถานไชยานะครับก็นำเรือย่างลงไปก็ไปถึงก็ไปเจอนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกวันเป็นเพศชายความสูงเนี่ยรอยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุก็ไม่น่าเกินสามสิบดูจากสภาพของฟันนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบที่อยู่ไม่พบร่องรอยบาดแผลก็รีบเก็บกู้นำเข้าฟังครับสอบสวนเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบผู้ตายเป็นใครมาแต่ไหนเนื่องจากไม่มีหลักฐานหลักฐานใดๆในตัวนะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไม่แต่แน่นอนคือไม่ใช่ศพทหารแน่
ไม่เกี่ยวข้องกัน
อ่าเพราะนี่หลายวันแล้วนะครับอ่าก็นำไปชันสูตรที่โรงพยาบาลชัยยานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเก็บสถิติด้วยว่าตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
อืม
เจอศพลักษณะเนี้ยนี่เข้าสู่ศพที่สี่แล้วนะ
ค่ะ อืม
ที่ลอยนะครับไปติดที่โกสมุยศพหนึ่ง
อืม
อ่าไปติดที่ท่าชนะศพหนึ่งแล้วติดที่ชัยยานะน่าจะสองศพแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะก็ต้องพิสูจน์ว่าเป็นเหตุอะไรนะครับ
อ่ะ อืม แต่เบื้องต้นก็คือไม่เกี่ยวกับเรือหลวงสุโขทัยนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับนี่นี่ก็พยายามตรวจสอบว่ามีใครแจ้งคนให้มีเรือสู้ให้หรือไม่เพราะน่าจะมาจะลำเลียงในซี่ซี่ได้ที่พี่บอกเรียงบอกไปแล้วนะครับ
ไม่เกี่ยวนะอืม อืม ค่ะ นั่นแหละ ค่ะ